จากบทนิยามนะคะ เราก็จะได้ว่าค่าความคาดหมายของตัวแปรสุ่ม x นะคะ ในกรณีที่เป็นการแจกแจงเอกรูปแบบต่อเนื่องนะคะ จะเท่ากับการอินทิเกรตของ x คูณอยู่กับฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x หรือว่า fx นั่นเองนะคะ นี้ ตั้งแต่อินทิเกรตกันตั้งแต่ลบ infinity จนถึง infinity เลย และเขาบอกว่าจากทฤษฎีบทนะคะ ถ้าตัวแปรสุ่ม x เท่ากับ ab มีการแจกแจงเอกรูปต่อเนื่อง ยู เอ บี นะคะ ค่าความคาดหมายของมันเนี่ยก็จะเป็น นี่ การอินทิเกรตเนาะ x คูณอยู่กับ fx มันเป็นการแจกแจงเอกรูปต่อเนื่องตั้งแต่ a ถึง b ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะอินทิเกรตตั้งแต่ a ถึง b นั่นเอง และถ้าเราดูจากบทนิยามนะคะ เราจะได้ฟังก์ชันความหนาแน่นความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มเนี่ย เมื่อ a เมื่อ x น้อยกว่า a นะคะ แล้วก็ ขออภัยค่ะ เมื่อ x มากกว่า a แต่ว่าน้อยกว่า b ใช่ไหมคะ มันจะเท่ากับ หนึ่ง ส่วน b ลบ a นะคะ เราก็เอามาแทนค่าได้เลย เพราะในกรณีนี้นะคะ x มากกว่า a แต่ว่าน้อยกว่า b แน่นอน เราก็จะแทนค่าลงไปก็คือ หนึ่ง ส่วน b ลบ a นะคะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ อ่า เมื่อแทนค่าเรียบร้อยแล้วก็มาอินทิเกรตกันเลยนะคะ ก็จะเขียน นี้ไว้ก่อน หนึ่ง ส่วน b ลบ a นะคะ อินทิเกรต x ก็จะเป็น x กำลังสองส่วนสองนั่นเอง ตั้งแต่ a ถึง b นะคะ แล้วเราก็ จะได้ว่า หนึ่ง ส่วน b ลบ a คูณอยู่กับแทนค่าลงไปเป็น b กำลังสอง ลบ a กำลังสอง ส่วนสองนะคะ ข้างบนตรงนี้เราสามารถแยกได้อีกนะคะ มันก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วน b ลบ a อันนี้ก็จะเป็น b ลบ a คูณกับ b บวก a นะคะ แล้วก็ส่วนสองแบบนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อตัดกันก็จะได้ว่า b บวก a ส่วนสองนั่นเอง ก็จะตรงกับในทฤษฎีบทที่เขาให้มานั่นเองนะคะ
พิสูจน์สูตร ค่าความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x ในบทของการแจกแจงเอกรูปต่อเนื่องค่ะ ซึ่งจากทฤษฎีบทนะคะ ค่าความแปรปรวนของตัวแปรสุ่ม x หรือว่า vx เนี่ย มีค่าเท่ากับ b ลบ a ทั้งหมดกำลังสองส่วนสิบสองค่ะ ในแรกเริ่มนะคะ เราจะให้ vx เท่ากับ e x กำลังสองลบด้วย mu x กำลังสอง เราก็ทำการแทนค่า ex หรือว่าค่าคาดหมายนะคะ ลงไปค่ะ ก็จะได้เป็น อินทิเกรต x กำลังสอง fx ตั้งแต่ a ถึง b ลบด้วย a บวก b ทั้งหมดกำลังสองส่วนสี่ค่ะ และจากบทนิยามนะคะ เมื่อ a น้อยกว่า x และ x น้อยกว่า b จะให้แทนค่า fx ก็ต่อเมื่อ a และ b เนี่ย เป็น หนึ่ง ส่วน b ลบ a ค่ะ เราก็เลยแทนค่าในส่วนของ fx ตัวนี้นะคะ เป็น หนึ่ง ส่วน b ลบ a ก็จะได้เป็น อินทิเกรต x กำลังสอง หนึ่ง ส่วน b ลบ a ตั้งแต่ a ถึง b ลบด้วย a บวก b ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วยสี่ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ทำการย้าย หนึ่ง ส่วน b ลบ a เนี่ยไปไว้ด้านหน้าอินทิเกรตค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วน b ลบ a คูณกับอินทิเกรต x กำลังสอง ตั้งแต่ a b ลบด้วย a บวก b ทั้งหมดกำลังสองส่วนสี่ค่ะ เราก็ทำการอินทิเกรตก้อนนี้นะคะ เมื่อเราอินทิเกรตแล้วเนี่ย เราก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วน b ลบ a คูณอยู่กับ x กำลังสามส่วนสาม ตั้งแต่ a ถึง b ลบด้วย a บวก b ทั้งหมดกำลังสองส่วนสี่ค่ะ เราก็ทำการแทนค่า x นะคะ ด้วย b และ a ค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วน b ลบ a คูณอยู่กับ b กำลังสามลบ a กำลังสามส่วนสาม ลบกับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองส่วนสี่ค่ะ เราก็ทำการกระจายก้อนนี้แล้วก็ทำการคูณก้อนนี้นะคะ เราก็จะได้เป็น สี่ บี กำลังสองบวก สี่ เอ บี บวก สี่ เอ กำลังสองลบ สาม เอ กำลังสอง ลบ หก เอ บี ลบ สาม บี กำลังสองค่ะ ส่วนด้วย สิบสอง ค่ะ เมื่อเราทำการบวกและลบในก้อนนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็น b กำลังสองลบ สอง เอ บี บวก a กำลังสองส่วน สิบสอง ค่ะ ซึ่งก้อนนี้นะคะ ก็จะมีหน้าตาเหมือนกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองค่ะ นั่นก็คือหน้ากำลังสองบวกลบ สอง แล้วก็หน้าหลังบวกหลังกำลังสองค่ะ เราก็จะทำการจัดรูปนะคะ ให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ค่ะ ก็จะได้ b ลบ a ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย สิบสอง ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้สูตรที่ตรงตามทฤษฎีบทแล้วนะคะ นั่นก็คือ vx เท่ากับ b ลบ a ทั้งหมดกำลังสองส่วน สิบสอง ค่ะ